I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไทยฟุตบอลนิวก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับศึกฟุตบอลเจลีกของญี่ปุ่นนะครับโดยทีมของชนาธิปสรงกระสินธ์คาวาซากิฟรอนตาเร่ก็สามารถเอาชนะอุระเรดไดมอนด์ไปได้2-1แบบหวุดหวิดเลยครับซึ่งชนาธิปสรงกระสินธ์ของไทยเรานะครับได้ลงเล่นเป็น 11 ตัวจริงเป็นเกมที่ 5 ติดต่อกันแล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวจริงกำลังหลักให้กับคาวาซากิฟรอนตาเร่ โดยในครึ่งแรกนะครับเป็นอุระวะเรดไดมอนด์ที่ทำได้ดีกว่าขึ้นนำคาวาซากิฟรอนตาเร่ไป1-0นะครับจากทากุวะอิวานามินะฮะในนาทีที่ 33 นะครับโดยครึ่งแรกฟอร์มของชนาธิปสรงกระสินธ์ของไทยเรายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับโดยไม่ค่อยได้มีโอกาสได้สร้างสรรค์เกมรุกให้กับคาวาซากิฟรอนตาเร่โดยโดนทางฝั่งของนักเตะอุระเรดไดมอนด์เข้าไปซิ่งอย่างหนักเลยนะฮะโดยในครึ่งแรกก็ไม่ค่อยได้บอลเท่าไหร่ซึ่งฟอร์มในช่วงแรกก็ไม่ค่อยดีนักสำหรับชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับหลังจากจบเกมนะครับเป็นอุระวะเรดไดมอนด์นำไปก่อน1-0ทางด้านโค้ชโทรุโอนิกิก็ไปแก้เกมมาใหม่นะครับเรียกได้ว่าโอ้โหเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวหลังจากครึ่งหลังนะครับเปิดฉากมาในนาทีที่ 62 ทางด้านคาวาซากิฟรอนตาเร่นะครับก็ตีเสมอได้สำเร็จหลังจากนั้นนะครับอีกเพียงแค่2นาทีเท่านั้นก็พลิกขึ้นนำเป็น2-1จากมิกิยามาเนะนะฮะทำให้ขึ้นนำไป2-1โดยฟอร์มครึ่งหลังของชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับดีขึ้นอย่างทันตาเห็นเลยครับเรียกได้ว่าแพรวๆนะครับแล้วก็เป็นนักเตะในตำแหน่งกองกลางตัวรุกแล้วก็ทำเกมให้กับคาวาซากิฟรอนตาเร่ได้อย่างยอดเยี่ยมจนสื่อของญี่ปุ่นนั้นยกย่องไปเลยนะฮะโดยที่ครึ่งหลังนะครับชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับโชว์ลีลากระชักลักเลียเล่นเข้าระบบกรอบของทีมมากๆนะครับและก็สามารถช่วยให้คาวาซากิฟรอนตาเร่เก็บชัยชนะไปได้2-1นะครับแต่ชนาธิปนั้นนะฮะก็โดนเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 77 นะครับเนื่องจากว่าทั้งเกมนั้นชนาธิปสรงกระสินธ์วิ่งตลอดทั้งเกมนะครับเล่นทั้งเกมรุกและเกมรับเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆนะฮะเราไปดูเกรดของชนาธิปสรงกระสินธ์ในเกมนี้กันหน่อยนะครับ โดยสื่อของญี่ปุ่นนะครับตัดเกรดชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับโดยในนัดนี้นะฮะชนาธิปสรงกระสินธ์ได้รับคะแนนความสามารถไป 6.2 คะแนนโดยในครึ่งแรกนั้นไม่ผ่านนะครับแต่ครึ่งหลังนั้นก็เรียกได้ว่าทำผลงานได้ดีขึ้นอย่างทันตาเห็นหลังจากที่ไปแก้เกมของโทรุโอนิกินะครับส่วนชนาธิปสรงกระสินธ์อยู่ในสนามทั้งหมด 76 นาทีนะครับเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลสำเร็จ 79% นะครับสัมผัสบอลทั้งหมด 66 ครั้งนะครับแล้วก็บอลยาวมี 2 ครั้ง บอลจ่ายแบบ killer pass 1ครั้งนะฮะ แล้วก็ยิงไปโดนบล็อก1ครั้งนะครับพยายามเลี้ยงลูก3ครั้งชนะ1นะฮะดวลในสนามนะครับทั้งหมด7ครั้งเอาชนะไปได้2ครั้งถูกทำฟาวล์ไป1ครั้งแล้วก็ไปทำฟาวล์เขา1ครั้งแล้วก็รับใบเหลืองไป1ใบนะครับนี่คือผลงานของชนาธิปสงกระสินนะครับ ต่อไปเราไปดูคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นกันหน่อยนะครับที่มีให้กับชนาธิปสงกระสินในเกมนี้นะฮะ เราเริ่มต้นกันที่ ชนาธิปดูเก่งๆเขาเหมือนลังเลว่าจะเลี้ยงบอลพุ่งไปข้างหน้าหรือเก็บบอลไว้กับตัวแล้วพลิกอย่างที่เคยทำแต่ผมก็ยังชอบสไตล์การเล่นของเขาแบบดั้งเดิมตอนสมัยอยู่กับซัปโปโรมากกว่า สู้ต่อไปขอให้โชคดีชนาคุงพวกเราเชียร์นายเสมอจากแฟนบอลซัปโปโร จากภาพรวมในเกมนี้นะครับเจชนาธิปลงสนามดูดีกว่าในนัดที่ผ่านมาเขาดูดีและเข้ากับทีมมากและดูสมดุลมากโดยเฉพาะในครึ่งหลังเขาโชว์ลีลากระชากเลือกเลื้อยและเล่นเข้าระบบคาวาซากิฟอนตาเร่อีกหน่อยเดี๋ยวก็ปรับตัวได้สำเร็จ ชนาธิปเป็นผู้เล่นที่ดีคนหนึ่งแต่คาวาซากิก็เป็นทีมที่มีผู้เล่นญี่ปุ่นระดับสูงหลายรายนั่นจึงเป็นปัญหาที่โทรุโอนิกิจะต้องจัดทีมลงสนามให้ได้อย่างลงตัวที่สุดแต่เกมนี้ชนาธิปถือว่าผมให้ผ่าน ชนาธิปยังคงเป็นผู้เล่นที่ดีแต่เท่าที่ผมเห็นในเกมนี้ดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่ฟิตเต็ม 100% นะเรื่องตำแหน่งการเล่นก็ด้วยแต่อีกไม่นานเขาจะกลับมาฟิตเต็มร้อยแล้วเราจะได้เห็นความสามารถของเขาอย่างแท้จริง ชนาธิปยืนในตำแหน่งบอลไม่ได้เปรียบเลยเพื่อนจ่ายยากยิ่งไปอยู่ซ้ายยิ่งพลิกลำบากถ้าอยู่กลางยังเลือกไปซ้ายหรือขวาได้อันนี้โดนบีบไปซ้ายอย่างเดียว ตอนย้ายเข้ามาจากคอนโซเลเดซัปโปโรเมื่อปี 2017 ชนาธิปถูกหัวเราะเยาะว่าเป็นเรื่องการตลาดและความสูงเพียงแค่ 155 เซนติเมตรคงเอาตัวไม่รอดในศึกเจลีกแล้วดูตอนนี้สิเป็นยังไงล่ะครับ เล่นกันได้ดีมากทั้งสองทีมโดยคาวาซากิฟอนเร่แก้เกมได้อย่างยอดเยี่ยมมาก Man of the Match ในแมตช์นี้ยกให้วากิซากะที่ทำ2แอสซิสต์ เราเอาชนะเรดได้สำเร็จ วากิซากะ2แอสซิสต์ ผ่าน4เกมสุดหินทั้งโตเกียวมารินอสแอลเลอร์อุระวะเรดไดมอนด์ด้วยการมี9คะแนนถือว่าน่าพอใจนะครับ ชนาธิปผมมองว่าเจทำได้ดีขึ้นนะในทุกนัดที่ผ่านมานัดนี้เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยในครึ่งหลัง ท้ายนี้ขอขอบคุณนักเตะและทีมงานทุกคน เจอกันใหม่ในนัดหน้าเราจะบุกไปเยือนกัมบะโอซาก้าช่วงบ่ายโมงตรงวันอาทิตย์ที่6มีนาคมนี้ นี่คือคอมเมนต์ของแฟนบอลญี่ปุ่นบางส่วนนะครับก็ได้เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะครับส่วนตัวของแอดมินเองนะครับชนาธิปฟอร์มดีขึ้นนะครับโดยได้ลงเล่น4เกมเป็นตัวจริงได้รับไป3ใบเหลืองแล้วนะครับ โดยฟุตบอลเจลีกนัดที่ 4 คาวาซากิฟรอนตาเร่ชนะอุรัตเรดเดมอนไปด้วยสกอร์ 2-1 ก็มีเพิ่มเป็น 9 คะแนนจากการชนะ 3 นัดและแพ้ 1 นัด ตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวนะครับ โดยเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์ลงสนามให้กับคาวาซากิฟรอนตาเร่เป็นเกมที่ 4 และเป็นตัวจริงด้วยนะฮะ ลงสนามเป็นตัวจริง 4 เกมติดต่อกัน แต่เล่นไม่ครบ 90 นาทีทั้ง 4 เกมนะครับ ก็ค่อยๆ ปรับกันไปในเรื่องของความฟิต โดยเกมนี้ชนาธิปสรงกระสินธ์ถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 77 นะครับ เป็นนัดที่อยู่ในสนามมากที่สุดก่อนหน้านี้แล้ว โดยเจ้าตัวถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 62 ทั้ง 3 เกมสำหรับเกมนี้เมสซี่เจ เริ่มมีส่วนร่วมกับทีมในหลาย ๆ จังหวะเลยนะครับ ซึ่งต่างจาก 3 เกมแรกที่ยังเล่นไม่ค่อยเข้าขากับเพื่อนร่วมทีมสักเท่าไหร่นัก ยังงงกับเรื่องของลายการวิ่ง แต่ถ้าว่าการเล่นมาทั้ง 4 นัดเมสซี่เจเก็บไปแล้ว 3 ใบเหลืองนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นตัวตัดเกมครับแล้วก็มีนัดเดียวที่พบกับคัชิมะแอนเลอร์ที่ไม่โดนใบเหลืองนะครับ และแฟนๆนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับฟอร์มของชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับได้ดูกันหรือเปล่าล่ะครับ ก็เรียกได้ว่าฟอร์มยอดเยี่ยมขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอปรับไปอีกสักนิดนึงนะฮะรับรองว่าแจ่มแน่นอนนะฮะดูจากการเล่นและก็ระบบของทีมทางด้านคาวาซากิฟรอนเร่เหมาะสมกับชนาธิปเลยนะฮะเป็น เกมเร็วกันจริงๆต่อบอลเท้าสู่เท้านะครับแล้วก็เรียกได้ว่าโอ้โหมีช่วงหนึ่งเนี่ยชนาธิปเหมือนกับเล่นลิงชิงบอลเลยนะฮะโอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆนะครับสำหรับในครึ่งหลังนะฮะ ส่วนโปรแกรมนัดต่อไปของคาวาซากิฟรอนตาเร่นะครับโดยจะออกบุกไปเยือนกัมบะโอซาก้า ช่วงบ่ายโมงตรงของวันอาทิตย์ที่ 6 มีนาคมนี้นะฮะซึ่งเป็นศึกเจลีกนัดที่ 5 ของฤดูกาลนะครับแฟนๆก็ติดตามชมการถ่ายทอดสดทางช่องสยามกีฬาสปอร์ตนะครับ ส่วนตารางคะแนนเรียลไทม์แบบล่าสุดนะครับอันดับที่ 1 คาวาซากิฟรอนเร่แข่งไป 4 นัดมี 9 แต้ม อันดับที่ 2 โยโกฮาม่าเอฟมารินอสแข่งไป 4 นัดมี 7 แต้ม อันดับที่ 3 คัชิวะเรโซแข่งไป 2 นัดมี 6 แต้มนะครับ อันดับที่ 4 ซุมสึเอสพัสแข่งไป 2 นัดมี 4 แต้มนะครับ ก็เรียกได้ว่านำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวนะครับสำหรับคาวาซากิฟรอนตาเร่ ก็อย่าลืมติดตามและเชียร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับชนาธิปสรงกระสินธ์ของไทยเราด้วยนะครับ